ท่ามกลางสถานการณ์นะครับที่ลิเวอร์พูลกำลังค้นหามิดฟิลด์นะครับคนใหม่นะครับต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์หนึ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลยังคาใจอยู่นั่นก็คือเรื่องของการไม่ได้ตัวจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับแต่จะทำอย่างไรนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับสามารถที่จะมีมิดฟิลด์ระดับหนึ่งร้อยล้านนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรในทีมบ้างซึ่งอยากจะบอกว่าถึงตรงนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูลค้นพบเจอมิดฟิลด์ระดับหนึ่งร้อยล้านแบบนี้แล้วนะครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองนะครับทำไมถึงต้องเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเติบโตมานะครับกับลิเวอร์พูลในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับแต่มาแจ้งเกิดกับเจอร์เก้น คล็อปป์ในตำแหน่งฟูลแบ็กสถิติในช่วงสิบนัดหลังสุดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบ่งบอกอะไรบางอย่างนะครับว่าเขาควรจะกลับมาอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์แบบถาวรดีหรือไม่นะครับเพราะว่าที่เขาทำงานมานะครับในช่วงสิบนัดหลังมันมีตัวเลขที่น่าสนใจและเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งไม่แพ้จู๊ดเบลลิงแฮมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอาร์โนนะครับสามารถจับบอลนะครับมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งเลยนะครับในช่วงสิบเกมสุดท้ายนะครับแล้วก็ทำแอสซิสต์ไปถึงเจ็ดครั้งมากกว่าทุกคนเลยนะครับถ้านับในช่วงเวลาเดียวกันนอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของการครอบครองบอลนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็นรองแค่คนเดียวคือกาเซมิโร่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและสถิติค่อนข้างสูสีกันซึ่งจากการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับถ้าหากเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมายืนในตำแหน่งกองกลางลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์จากการใช้งานของเขามากขึ้นเรื่อยๆ ผลที่ออกมานะครับมันเป็นคำตอบอยู่ในระดับหนึ่งนั่นก็คือการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษจนกระทั่งได้ Man of the Match อย่างไรก็ดีนะครับมีการค่อนแคะกันนิดหน่อยว่า ถ้าจะเอาสถิติในนัดที่แข่งล่าสุดนะครับซึ่งพบกับมอลตามาเป็นเกณฑ์ก็คงจะยังไม่ได้เนื่องจากคู่ต่อสู้แข็งเกินไปก็ไม่เป็นไรครับหลังจากนี้ไปนะครับเรามาคอยดูนะครับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะสามารถนะครับขึ้นมาเป็นกองกลางในระดับแถวหน้านะครับได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กับตำนานคนอื่นๆหรือนักเตะชื่อดังนะครับที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่แล้วลิเวอร์พูลยังโชคดีนะครับที่สามารถทดลองระบบนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเทรนต์ในช่วงสิบเกมสุดท้ายที่ผ่านมาได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากเจอร์เก้น คล็อปป์ยังหวังนะครับที่จะให้เทรนต์ขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์แบบเต็มตัวนะครับสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือเขาคงต้องหาตัว standby ในแนวรับของตัวเองให้ได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญก็คือลิเวอร์พูลมีเวลาครับลิเวอร์พูลมีเวลาในช่วง pre-season มากพอ ที่จะจับเทรนต์มาทดลองระบบต่างๆ นานานะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีนะครับจู๊ด เบลลิงแฮมอยู่กับลิเวอร์พูลโดยเขาเลือกไปที่เรอัลมาดริดก็อยากจะบอกว่าอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากมาย เพราะที่ผ่านมานะครับเรามีของดีอยู่ในทีมแล้วเพียงแต่เราถูกจับเขาไปไว้อีกตำแหน่งหนึ่ง และถ้าหากเขาได้กลับมายืนอยู่ในตำแหน่งที่เขาเล่นได้อย่างเต็มที่ปล่อยศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ก็อาจจะทำให้ประโยชน์ต่างๆนะครับ กลับมาอยู่กับที่ลิเวอร์พูลเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เห็นเลยชัดเจนคือลิเวอร์พูลไม่ต้องเสียตังค์เป็นร้อยล้านนะครับ เพื่อการค้นหามิดฟิลด์ระดับโลก แต่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในทีมแล้วนั่นเองนะครับ มาเอาใจช่วยกันนะครับว่าเทรนต์จะได้กลับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เต็มตัวหรือไม่นะครับ อันนี้น่าสนใจช่วงเปิดฤดูกาลน่าจะมีอะไรดีๆ ให้เห็นกันเหมือนกันนะครับ